สุดปังค่ะ อัปเดตเกี่ยวกับเพลง SG ล่าสุดค่ะ มีแผนปล่อยเพลง SG ทางช่อง YouTube ของ DJ Snake ค่ะ ลงเอยคือวันที่ 22 ตุลาคม 64 ค่ะ คุณผู้ชม เวลา 11 โมงเช้าของประเทศไทย อัปเดตล่าสุดค่ะ DJ Snake ค่ะ ได้ออกมาโพสต์ทวิตเตอร์ค่ะ บอกว่าแกเนี่ยจะไปเล่นคอนเสิร์ตอยู่ที่ลาสเวกัสนั่นเองค่ะ และแกก็มีแผนค่ะจะปล่อยเพลง SG ในปาร์ตี้ครั้งนี้ด้วยค่ะคุณผู้ชม ซึ่ง DJ Snake ค่ะมีตารางงานก็คือวันศุกร์ที่ 22 ตุลาคมเป็นวันเดียวกันกับปล่อยเพลงเลย โดยอยู่ที่ RU Day Club ค่ะที่ลาสเวกัสนั่นเอง โดยแกได้โพสต์เอาไว้ค่ะว่าลาสเวกัสปล่อยปาร์ตี้ SG RU Day Club วันศุกร์ที่ 22 ตุลาคม 64 ประตูเปิด 11 AM พร้อมแท็กไปที่ Resort World LD ค่ะ และก็ Zouk Group LV ซึ่งปาร์ตี้ครั้งนี้ค่ะของ DJ Snake ค่ะก็มีการจองตั๋วด้วยนะคะสำหรับใครค่ะที่อยากจะไปร่วมงานนั่นเองที่ RU Day Club นั่นเองค่ะ ศุกร์ที่ 22 ตุลาคม 64 ค่ะเรียกว่าปังหนักมากค่ะ แฟนๆ มากมายค่ะก็ได้เข้าไปถาม DJ Snake ว่าจะได้เห็นลิซ่ายืนอยู่ตรงนั้นไหมซึ่งคาดว่าไม่ได้เห็นค่ะ เพราะว่ามันน่าจะเป็นคอนเสิร์ตของ DJ Snake นั่นเองค่ะคุณผู้ชม แล้วก็แกก็จะเอาเพลงนี้ไปโปรโมทในปาร์ตี้ครั้งนี้ด้วยเรียกว่าสุดปังไปเลย แล้วก็พวกเราทางบ้านค่ะประเทศไทยก็รับชมพร้อมกันทางโน้นค่ะ DJ Snake ก็จะปล่อยเพลงนี้ด้วย ลองนึกภาพสิถ้าลิซ่าอยู่กับพวกเขา และพวกเขาก็ร้องเพลง SG ด้วยกันน่ะ จากนั้นลิซ่าก็โพสต์ภาพของพวกเขาใน IG จากนั้นก็อ่านคำแรกฉันก็รู้นะว่า YG ไม่ยอมให้เธอไปหรอก คุณผู้ชมคิดดูค่ะว่าปาร์ตี้แล้วก็คอนเสิร์ตของดีเจงูเนี่ยคนจะเยอะขนาดไหนค่ะ แล้วก็เพลงนี้ค่ะก็จะดังออกไปอีกมากโขเพราะว่าดีเจงูค่ะมาปล่อยเองเลย ซึ่งวันที่ 22 ตุลาคมนี้ค่ะ ทางไทยเราจะปล่อยให้ฟังกันก็ประมาณ 11 นาฬิกาหรือว่า 11 โมงเช้าของไทยเราค่ะ ดังนั้นค่ะหาเทียบเวลาที่ดีเจ Snake ค่ะแกจะไปเล่นในปาร์ตี้ของแกหรือว่าคอนเสิร์ตของแกเนี่ยก็คือเทียบเวลาไทยกับลาสเวกัสค่ะ ซึ่งลาสเวกัสแล้วก็ไทยเนี่ยห่างกันประมาณ 10 ชั่วโมงค่ะคุณผู้ชม ดังนั้น 11 นาฬิกาของประเทศไทยเราค่ะ ก็คือ 3 ทุ่มของเขานั่นเอง ดังนั้นดีเจ Snake ค่ะก็คือจะปล่อยเพลงผ่านทางช่อง YouTube ของแกนี่ค่ะ 11 นาฬิกาที่ไทย และแกก็จะไปเล่นคอนเสิร์ตของแกค่ะเวลา 3 ทุ่มของที่นู่นนั่นเองค่ะเรียกว่าปล่อยพร้อมกันโลดสุดปังจริงๆค่ะสำหรับดีเจ Snake แล้วก็ในงานคอนเสิร์ตนี้ค่ะคุณผู้ชมบอกได้เลยว่าคนต้องเยอะมากๆแน่ๆค่ะ เพราะว่าระดับดีเจ Snake แล้ว และแกก็มีตารางงานค่ะ แล้วก็มีบัตรตั๋วเข้าชมคอนเสิร์ตด้วยนะคะ เรียกว่าเป็นการโปรโมทไปในตัวด้วย และเพลงนี้ค่ะก็จะเป็นที่รับรู้ทางฝั่งของลาสเวกัสแล้วก็ทั่วโลกยาวๆไปเลยละค่ะ รอดูกระแสได้เลย นอกจากนี้ค่ะล่าสุดดีเจงูค่ะแกยังได้อัปโหลดค่ะโปสเตอร์ ซึ่งเป็นภาพของศิลปินทั้ง 4 คนแบบแยกกันด้วยค่ะ